ครับสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับผมมีกล้องสายล่ามานำเสนอนะครับเป็นแบรนด์น้องใหม่ครับ Swim Deer นะครับตัวนี้นะครับเป็นกล้องสายล่าราคาประหยัดนะครับ มองได้ตั้งแต่ 10 เมตรนะครับถึง 150 เมตรกันเลยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ติดได้ทั้งปืนอัดลมเบอร์ 1 เบอร์ 2 นะครับ ปืนลูกกดนะครับ PCP นะครับ ตัวนี้นะครับสามารถติดได้หมดเลยนะครับ ทนแรงกระแทกสูงนะครับเพื่อนๆครับ วันนี้นะครับก็จะมา 2 รุ่นนะครับ Swim Deer ครับ TK 4-16 คูณ 44 AOE SK นะครับ แล้วก็ Swim Deer 4-16 คูณ 44 AOE HI นะครับ ตัวนี้นะครับ ต่างกันแค่เส้นเล็งเท่านั้นนะครับ เพื่อนๆครับ อย่างอื่นเหมือนกันทุกอย่างเลยนะครับเดี๋ยวผมจะให้ชมนะครับนี่ฮะสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับเลนส์เขาจะใสมากนะครับ แล้วก็ body นะครับก็จะเป็นแบบดำเงานะครับเพื่อนๆครับ เห็นไหมครับ น่าใช้มากนะครับ ตัวนี้จะเป็นแบบปรับหลาด้านหน้านะครับ เพื่อนๆนะครับ นี่นะครับตัวนี้เริ่มต้นตั้งแต่ 25 หลานะครับ นี่นะครับ แล้วก็สิ้นสุดที่ 300 หลานะครับ แล้วก็ข้ามไปที่ Infinity เลยนะครับ ตัวนี้เป็นท่อ 25.4 มิลนะครับ การปรับนะครับ บนล่างซ้ายขวาจะเป็นแบบปรับนอกนะครับ set zero ได้นะครับ วิธีการปรับก็ดึงขึ้นแล้วก็ปรับได้เลยนะครับ นี่นะฮะทั้งบนล่างแล้วก็ซ้ายขวาเลยนะครับ ดึงแล้วปรับแบบนี้นะครับ แล้วกดลงแบบนี้นะครับโอเคนะครับ วิธีการปรับซูมนะครับ ปรับตรงนี้นะครับ หมุนนะครับระยะการซูมนะครับ เริ่มต้นตั้งแต่ 4 เท่านะครับ สิ้นสุดที่ 16 เท่านะครับ ตรงนี้นะครับโอเคนะครับ ด้านหลังก็สามารถปรับสายตาได้นะครับ ท่านที่มีปัญหาเรื่องสายตานะครับ หรือท่านที่ไม่มีปัญหาเรื่องสายตานะครับ ให้หมุนหัวให้สุดเลยนะครับ เพื่อนๆนะครับโอเคนะครับ ด้านล่างก็จะมีเลข serial number บอกนะครับ สินค้าเป็นของใหม่มือหนึ่งนะครับ ผมไม่ผ่านการใช้งานนะครับ การเปิดไฟนะครับ ก็เปิดไฟด้านข้างตรงนี้นะครับ แล้วก็สามารถเปลี่ยนฐานได้นะครับ ตัวนี้นะครับโอเคนะครับ สินค้านะครับสองรุ่นนี้นะครับ เหมือนภายนอกนะครับ เหมือนกันทุกอย่างนะครับ ผมเว้นแต่เส้นเล็งนะครับที่ไม่เหมือนกันครับ เดี๋ยวเราไปชมเส้นเล็งกันนะครับ ว่าจะสวยขนาดไหนนะครับ เพื่อนๆตัวนี้เป็นตัวแรกนะครับ จะเป็นรุ่น HI นะครับ นี่นะครับ เส้นเล็งก็ลักษณะดังภาพเลยนะครับ เพื่อนๆนะครับ ก็จะมีดอทนะครับ ลงมาด้านล่างนะครับ มีตัวเลขบอกนะครับเผื่อระยะกระสุนตกได้นะครับ เพื่อนๆครับ สวยงามนะครับ แล้วก็เส้นเล็งนะครับ ก็จะมีไฟสองสีนะครับ เขียวแดงนะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ชมนะครับ นี่นะครับ นี่ก็เป็นในส่วนของไฟของเส้นเล็งนะครับมีไฟสองสีนะครับ เขียวแดงนะครับ นี่ไฟสีแดงนะครับมาชมไฟสีเขียวกันนะครับ นี่นะครับไฟสีเขียวก็จะประมาณนี้เลยนะครับเพื่อนๆนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาชมในส่วนของตัว HK ดูกันบ้างนะครับ นี่นะฮะ ต่างกันแค่เส้นเล็งนะครับสำหรับ2รุ่นนี้นะครับเพื่อนๆนะครับ ราคาเท่าเดียวกันนะครับ นี่นะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของ HK นะครับเส้นเล็งแบบ HK นะครับ เส้นเล็งก็จะมีขีดบอกนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ไม่ชอบ ที่มีตัวเลขนะครับเพื่อนๆนะครับ นี่ครับสวยงามนะครับเผื่อกระสุนตกได้นะครับ มองได้ระยะ150เมตรนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวมาชมไฟในเส้นเล็งกันนะครับ นี่จะเป็นในส่วนของไฟในเส้นเล็งนะครับเพื่อนๆนี่นะฮะอันนี้จะเป็นสีเขียวนะครับ มาดูสีแดงกันนะครับ ปรับความสว่างได้5ระดับนะครับเพื่อนๆนะครับเดี๋ยวผมจะให้ชมนะครับระดับที่จ้าที่สุดเลยนะครับคือระดับที่5นะครับ นี่เลยนะครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับเห็นคมชัดแบบนี้เลยนะครับ ในเวลากลางคืนนะครับ มาชมของแถมกับการรับประกันกันนะครับผมของแถมก็จะมีนะครับท่อลดแสงนะครับสามารถใส่ได้นะครับฝากระดก pop-up แถมให้หัวท้ายนะครับ คู่มือเอกสารการใช้งาน2เล่มนะครับขาจับรางนะครับแบบ11มิลทรงสูงนะครับหรือท่านไหนที่ใช้แบบ20มิลนะครับบอกทางร้านได้นะครับเลือกได้1แบบนะครับถ่านแถมให้อีก1ก้อนนะครับผ้าเช็ดเลน1ผืนนะครับแล้วก็จะมี วงแหวนนะครับระดับน้ำนะครับแถมให้นะครับสามารถรัดกล้องได้นะครับตัวนี้นะครับ โอเคนะครับ ครบพร้อมใช้นะครับเพื่อนๆนะครับสามารถติดกับปืนของท่านได้เลยนะครับผม ราคานะครับจากปกติจะอยู่ที่ 1,800 ถึง 1,900 บาทนะครับผมวันนี้นะครับผม2รุ่นนี้นะครับจะขายราคาเท่ากันนะครับ เอาไปเพียง 1,690 บาทรวมจัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางนะครับย้ำราคานะครับเอาไปเพียง 1,690 บาทรวมจัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางนะครับท่านไม่ต้องโอนนะครับผมจ่ายหน้าบ้านได้เลยนะครับผมสินค้ารับประกัน1เดือนหรือ30วันนะครับหากเสียภายใน1เดือน หรือ30วันทางร้านเคลมตัวใหม่ให้ทันทีนะครับสำหรับวันนี้รีวิวเท่านี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ
15 เมตรนะครับถึง200 เมตรเลยนะครับผม